พร้อมไหมครับคนบังคับ ดูเลยครับ อ้าวเรียบร้อยเขียวนะครับ เตะเครื่อง ใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ยจอดมา จอดมา แค่บอยที่8จอดไปก็ได้ กระดาษแผ่นไหนก็ได้ น่าจะได้เลยรอบ ไป เรื่อยๆไป เรื่อยๆ ไปใกล้ๆกัน ยังไม่ครบรอบยังไม่ครบรอบใจเย็น 10 รอบนะครับใจเย็นๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ รอบผ่านหนึ่งรอบผ่านไป2ลำแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆ10 รอบ ครับครับ มาแล้วครับเข้าสู่รอบสองมาแล้วครับลำแรกรอบสอง รอบสองลิเกอร์ผ่านรอบสองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเปลี่ยนข้างหน้าไปเรื่อยๆผมเชียร์ผมเชียร์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเปลี่ยนข้างหน้าไอ้ขาเขียวมึงจะเอาไงมึงจะแซงมึงจะไปมึงจะเอายังไงรอบที่สาม เฮ้ยรอบสองผ่าน รอบสองผ่านรอบสองผ่านโอ้ยรอบสองผ่านรอบสองผ่าน โอ้ยเดินเข้าไปพี่แนนเดินเข้าไป พี่แนนและพี่ทิมกูก็ไม่รู้เดินที่หายเลยเดินเข้าไปไอ้ลิกเกอร์ลิกเกอร์เข้ามาลิกเกอร์เข้ามาจะไปไหน ลิกเกอร์เฮ้ย เฮียเล็กที่เจ็ดเฮียเล็กที่เจ็ดยังไงเฮียเล็กมึงก็ได้ถ้วยยังไงเฮียเล็กมึงก็ได้ถ้วย เอาละครับเอาละครับเรียนกันเข้าไปเรียนกันไปเรื่อยๆโอ้โหเพิ่ง3 รอบเองใจเย็นๆใจเย็นๆบอกเลยครับลำขาวลำขาวอย่าบังนะครับลำขาวอย่าบัง ลำขาว บอกลำขาวเฮ้ยตีเลยครับไอ้ลิกเกอร์มาแล้วรอบที่สี่รอบที่สี่ผ่านเตะลิกเกอร์ เตะลิกเกอร์ไอ้รถนั้นระวังล็อกรอบเลย ระวังนะครับ เลข1 2นะครับมา นะครับดูด้วยนะครับ เริ่ม12นู่นครับ12อันครับอันที่4ครับดูด้วยนะครับ สี่รอบครับสี่รอบ สี่รอบใจเย็นๆเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ ห้ารอบห้ารอบ ห้ารอบ พี่พงษ์กับพี่ตีใจเย็นๆเฮ้ย
ขึ้นแล้ว
เฮ้ยไปดูนี่สีเหลืองไปดู ไปนะครับ ไปดูไปจับไปดู ไปดูไปไกลพี่ตีพี่ตีกับพี่พงษ์อย่าเพิ่งรักกันอย่าเพิ่งรักกันใจเย็นๆตีกับพงษ์ตีกับพงษ์ เดี๋ยวโดนเสียบเดี๋ยวโดนเสียบเดี๋ยวไปกดแน่พี่พงษ์มึงหนีไม่ทันแน่พี่พงษ์บอกเฮ้ย เอ้าดูไปเลยไปจบไปถามเลยไปจบไปจบ รอบหก ของเรามีรอบหกของเรามีรอบหกพี่พงษ์พี่ตีพี่พงษ์พี่ตีรอบหก พี่พงษ์พี่ตีรอบหกเฮ้ยรอบหกดับยังไม่รอบหกเลยดับแล้วสีขาวสีขาว ดูด้วยครับดูด้วย ครับ รอบหกรอบหกรอบหกเป็นยังไงเอาเข้าสู่รอบหกรอบเจ็ดเข้าสู่รอบเจ็ดสองลำนี้เข้าสู่รอบเจ็ดสองลำนี้เข้าสู่รอบเจ็ด รอบหกเพื่อนครับสีเหลืองได้เข้าสู่รอบเจ็ดแล้วครับ เฮ้ยใครไปเตะเตะที่สามเตะที่สามโอ้โหใครลำนั้นของใคร ไม่ได้เนี่ยลำนี้ของใครแดงแดงขาวของใคร ตอนนี้ ทิ้งเป็นรอบแล้วนะครับ ทิ้งเป็นรอบแล้วครับดูด้วยนะครับ
กำลังจะน็อกรอบครับ
ล็อกรอบอยู่ครับนี่รอบเจ็ดครับไอ้ตั๊กแตนนี่รอบเจ็ดครับไอ้ตั๊กแตน
ลมแรงครับขับลำบากหน่อยครับแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ
นี่รอบเจ็ด ไม่ใช่รอบหกไอ้นี่ตั๊กแตนรอบเจ็ดนะครับโดนล็อกรอบอยู่ครับรอบเหลือง
VFC
ไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆไม่เป็นไรเก่งกูเชียร์มึงไอ้เก่งไอ้เก่งไปวะออมสินเฮ้ยออมสินมึงอย่าปาดกูไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปก่อนด้วย ใจเย็นๆออมสินโดนล็อกรอบอยู่นะครับ โอ้ยมันจริงๆเล่นเรือที่ว่า มันน้ำมันไม่นิ่งครับ น้ำมันไม่นิ่งจริงๆเลยเห็นไหมเนี่ย
ไปที่มาเลเรา สู้เขาไม่ได้นะครับแต่ที่นี่เรากำลังไล่น็อกรอบเขาครับ
มาเลยครับติ๊กเกอร์เข้าสู่รอบแปดนะครับ ออมสินกำไปเลยออมสินกำไปเลยออมสินกำไปเลย รอบแปดรอบแปดรอบแปดออมสินกำให้ดูหน่อยออมสิน ออมสิน โดน กูไม่เคยเลยออมสิน รอบเจ็ดเองออมสินเฮ้ยระวังเรือเฮ้ยระวังเรือออมสิน
ไอออมเก่า
ไอ้ตั๊กแตนมาแล้วมันจะนำอีกรอบแล้ว ใจเย็นๆนะโอ้โห รอบแปดมาเร็ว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  เร็วครับไอ้ตั๊กแตนเสียบอีกรอบนะ มาอีกรอบนึงตั๊กแตนอีกรอบนึง โอ้ยลมมันมาแรงลมมันมาแรง กำไปเรื่อยๆกำไปเรื่อยๆ ตั๊กแตนเข้าสู่รอบเก้านะครับตั๊กแตนเข้าสู่รอบเก้า ตั๊กแตนเข้าสู่รอบเก้านะครับ รอบเก้าผ่านครับรอบเก้าผ่าน
ถ้าเราไม่คว่ำเราจะได้ที่ 1นะครับ
รอบหน้านะครับตั๊กแตนอย่าให้คว่ำอย่าให้ดับ อย่าให้คว่ำอย่าให้ดับนะครับตั๊กแตน
ผมเขาก็ประคองไม่ให้คว่ำครับเขาลุ้นให้เราคว่ำอย่างเดียวครับ
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ พี่ออฟ
เราก็จะได้ที่1
ตามอย่างเดียว พี่ออฟ อะไรเนี่ย
ตอนนี้แรงไม่สำคัญครับอยู่ที่ฝีมือกับกึ๋นครับ
ลูกไม่ขึ้นเลยลูกหนีไม่ได้ออฟกำอย่างเดียว ยังอีกครึ่งรอบตั๊กแตนครึ่งรอบ
งานนี้เสี่ยงจีไม่เกี่ยวครับอยู่ที่กึ๋นอย่างเดียวครับ
พี่พงษ์กำหน่อยพี่พงษ์เดินกิ้งนะพี่พงษ์
วันนี้พี่พงษ์เป็นคนขับครับ
อีกหนึ่งรอบเลย
งานที่มาเลเซียไม่ได้ไปครับเสียดายมาก
พี่พงษ์พี่หนึ่งนะครับพี่พงษ์
ได้ที่1นะครับ
โอเคเลย
ในรุ่นนี้